โอ้โห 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 นี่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  นี่ นี่ดูผลงานใคร แล้วอย่างนี้โทษใครเนี่ย นี่หลักฐานคามือเนี่ยเนี่ยโทษใคร ฮะ ฮะ อ้าว แม่เห็นแล้วหลักฐานคามือ พี่ด้า ด้า นี่ มีหลักฐานทุกคน มัดตัวแพนด้าแล้วนี่กอดกอดแกนกระดาษทิชชู่ไว้แล้ว จ้าใช่ไหม น่ะแพนด้าใช่ไหม น่ะ ไม่ต้องเลย นี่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 หลักฐานนี่ กอดแกนกระดาษทิชชู่ไว้เนี่ย เนี่ย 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 เห็นไหมเนี่ยหลักฐานเนี่ย น่ะ น่ะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโยนความผิดให้น้องนะทีนี้นะ เดี๋ยวโยนความผิดให้น้องนะ แพนด้าแพนด้าแสบนะ เนี่ยพาน้องเล่นเนี่ย ทำเป็นนอนกอดแกนกระดาษทิชชู่ไว้ หืม นี่เปิดประตูเข้ามาเนี่ยดู ดูบ้าน ใครนำทีมเนี่ย ใครนำทีม อ่ะ ใครนำทีมเนี่ยพี่แพนด้าใช่ไหม แพนด้า แพนด้า จ้า แม่ถามว่าใครนำทีม พี่ด้าใช่ไหม หาได้ไง หลักฐานเนี่ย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 หลักฐานเนี่ย ไม่ต้อง ไม่ต้อง แพนด้าใช่ไหม ไม่ต้องได้ไงล่ะแพนด้าเห็นแพนด้าหลักฐานเลย ใช่ไหม แม่ตีไหมเนี่ย เอาไม้ไหม ไม้ไหม โอ้ยหางานแต่ทำแต่เช้าเลยนะ เนี่ยดวดดวดดูหน่อย วัวแม่บ้างานมาก นี่ไอตัวแสบนี่นะสุดยอดเลย